เอาทางด้านผู้ว่าโคราชนะคะ ก็ได้มอบดอกไม้แสดงความดีใจกับกำปั้นบ้านแท่นค่ะศิลปะเพลงโคราชนะคะ
ครับ
หลังได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราชค่ะ
ครับ
ที่บ้านเลขที่ 334 หมู่ 5 ถนนจิระ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ และส่วนราชการค่ะ ก็ได้เดินทางนำกระเช้าดอกไม้ ไปมอบให้กับนายกำปั้น นิธิวรไพบูลย์
ครับ
หรือว่ากำปั้นนั่นเองค่ะ อยู่ ลาวเนี่ยอายุ 71 ปีแล้ว เป็นศิลปินพื้นบ้านเพลงโคราช ชาวจังหวัดโคราชค่ะ
ครับ
เพื่อแสดงความยินดี โดยมีภรรยาลาวเนี่ย แล้วก็ครอบครัวเนี่ยให้การต้อนรับนำค่ะ หลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ประกาศการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2564
ครับ
ซึ่งก็มีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจำนวน 12 คน โดยนายกำปั้น นิธิวรไพบูลย์ หรือว่ากำปั้นบ้านแท่นเนี่ย ศิลปินเพลงพื้นบ้านโคราช ชาวจังหวัดโคราชเนี่ย ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราชเนี่ย สร้างความยินดีให้กับครอบครัวและก็ชาวจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจำนวนหลายเลยค่ะ
ครับ ด้านนายกำปั้น นิธิวรไพบูลย์ หรือว่านายกำปั้นบ้านแท่นนี่ครับ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราช ได้บอกว่า ในการคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติเทื่อนี้ครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งให้กับตัวลาวเองและก็ครอบครัวครับ ที่บ่ได้สามารถบรรยายออกมาเป็นคำเว้าจาได้ทั้งหมดครับ ซึ่งรู้สึกดีใจหลายครับ ลาวบอกว่าที่ได้ขอมอบรางวัลนี้ ลาวบอกว่าลาวบ่ได้รับไปผู้เดียว รางวัลนี้ลาวดีใจ ลาวบอกว่าขอมอบให้กับพี่น้องชาวโคราชทุกผู้ทุกคน ว่าซั่นลาวบอกครับโอ้
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของศิลปินแห่งชาติ
สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด